สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้สาวหกไปฉีดยามารู้สึกฟิว
Veel stilstand
ง่วงนอนทั้งวันเลยพี่น้องนอนดูฟุตบอลค่ะนะคะ <laughs> เมื่อยหลายค่ะพี่น้องฟุตบอลนี่จากประเทศอิงแลนด์นะคะ แล้วก็สเปนกำลังแข่งขันกันพี่น้อง
Verratti de
1-0นะคะ
Richting
ประเทศอิงแลนด์กับพี่น้อง โอ้ยบอลดีขนาดเลย
Blij dat hij de bal
นากำลังแข่งได้ฟุตบอลนะยุโรปค่ะพี่น้องนะคะ
Insigne.
ว่าจะไลฟ์สดก็ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าก็นอนอังลางอยู่นี่ค่ะพี่น้อง เอากลับกล้องได้ปะนี่
Irritatie bij de
กลับกล้องไม่ได้ละสิปึ๊บกลับไม่ได้ เวลาเปิดวิดีโอแล้วมันต้องนี่ มันบริอัจฉริยะค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ รู้สึกว่าฟิวจะไม่ค่อยสบายนะคะ พี่น้อง เพราะว่าฉีดยาแขนมันก็เลยบวมๆนิดนึงค่ะ เนี่ยแขนบวมๆอยู่เนี่ยก็ยังไม่ก็นั่งเบิ่งโอ้เดี๋ยวมันบานแต่มันหกหลายพี่น้องเลยของเต็มอาญาอยู่ของหลายโพดนะคะพี่น้องจักอีหยังเต็มบ้านเต็มเมืองเก็บยังบ่เป็นระเบียบจักหน่อยนะคะ วันนี้ก็เข้าไปในเมืองวันนิดนึงกับพี่น้องโอ้ยเฮ้ยว่าหาวนอนมืดมือยังว่าพี่น้องเอ้ยยังว่านอนมานี่นอนอยู่ข้างล่างกันนอนผู้เดียวเนี่ยเตียงราคา29ล้าน <laughs> ลุงใหม่เป็นคนซื้อให้นี่ <laughs> เนี่ย bed 79 million the motor <laughs> buy for me I say <laughs> 29ล้านตอนนี้นะคะพี่น้อง <laughs> ราคาแพง เสียงแหบเสียงแหงเลยค่ะพี่น้องบอกว่าอะไรอะไลฟ์สดเมื่อวานนี่4 ชั่วโมง คือแบบว่ายังไงมาราธอนอีกแล้วนะคะ โอ้ยกลับบ้านลงมากินข้าวตัวยตัวยตัวยพี่น้องจนไข่ทองอึ้งเรื่องเล่นบนนี้นะคะ วันนี้ก็ไปก็ถอยเสื้อผ้าไม่อีกแล้วพี่น้องเขาลดราคาหลายนะคะลดราคาหลายก็เลยซื้อไว้ตอนนี้เขาจะเลิกลดราคาหรอกค่ะพี่น้องป้าก็ซื้อเสื้อผ้าให้ลุงใหม่น้ำเนียงสินะคะ แล้วก็ซื้อเสื้อยืดที่สำคัญเพราะเป็นราคาแพงเลยหรอกค่ะพี่น้องซื้อมาไว้เฮ็ดงานนะคะเพราะว่าอีกหน่อยอะตอนนี้เบลเยียมเขารู้สึกว่าเขาจะปิดล็อกอีกแล้วนะคะพี่น้องเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าคันตาพี่น้องเนี่ยเขาบอกว่าโควิดอ่ะขึ้นมาอีกแล้วนะคะพี่น้องเห็นเขียวแบบนึงก็บอกประเทศอื่นพอเปิดปั๊บประเทศฮอลแลนด์อยู่ไกลบ้านเห็นบ่คะพี่น้องเปิดขึ้นมาปั๊บมือเดียว8,000คนเลยนะคะ คนป่วยนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าเราจะประมาทไม่ได้เห็นได้ยินข่าวว่านะคะ เมืองไทยเนี่ยฉีดวัคซีนมาสองเข็มแล้วใช่ไหมคะพี่น้อง
Heiniger voorin.
ก็ยังสามารถตายได้
Insigne.
คิดดูสิมันก็น่ากลัวได้เนาะวัคซีนนี่ป้าคิดว่าเป็นวัคซีนที่ไม่ดีแน่นอนเลย ถ้าวัคซีนดีอ่ะคนยุโรปคงเขามีข่าวตายแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งป้าจะคิดว่า วัคซีนที่เมืองไทยมันสั่งไปเนี่ยนะคะมันเป็นวัคซีนที่ ถูก
Di Lorenzo Pecchi Inzaghi.
แล้วก็ไม่ถูกกับคนเอเชียมากกว่า
4 jaar geleden
ที่เขาทดลองเนี่ย
derde klasse.
นะป้าวิจัยอะป้าวิเคราะห์ว่าวัคซีนนี้ที่เขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ย
19 van de 26 spelers van de Italianen hebben in
กับคนยุโรป พอก็ ฉีดมาคนยุโรปมันไม่มีอะไรไงมันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครตายอะแต่พอเอาไปฉีดนะคะเขาบอกว่าค้นพบวัคซีนเนี่ย
Reeks gespeeld. Bal verlies
ได้ อะไรนะคะพี่น้อง
Sturm.
ได้ตั้ง70 97% อย่างเงี้ยเขาก็เชื่อใจใช่ไหมคะแต่ทำไมวัคซีนมันออกมาแล้วคนไทยอ่ะถึงเจ็บไข้ได้ป่วยตายกันเป็นแถวอันนี้ไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าอะไร
Wijsteken,
ป้าจะกลัวอย่างเดียวคือจะเป็นวัคซีนเนี่ยเขามา สร้างมาทำปลอมเติมอะไรออกมาเนี่ยนะกลัวจะมีพวก นะคะ ที่แบบหวังผลประโยชน์เนี่ยนะคะพอสั่งของแท้มาก็เก็บไว้ ไว้ฉีดสำหรับคนที่นะคะระดับ มีระดับสูงกันแบบชาวบ้านตายก็ตายเสี่ยงเอาของถูกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็บอกว่ายี่ห้อดียี่ห้อดี หลายยี่ห้อดีผลสุดท้ายก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะคะพี่น้องอันนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าเหตุผลอะไรนะคะแต่เห็นดูแล้วว่าประเทศไทยนี่ปัญหานี้เยอะมากนะเรื่องโควิดนะคะพี่น้องในเรื่องวัคซีนนะไม่พอแล้วอยู่ต่างประเทศเนี่ยจะบอกว่าจะให้ฝากซื้อฝากอะไรไม่ได้เพราะต่างประเทศเขามีจำกัดขนาดแค่นี้คนที่ยังอายุน้อยยังไม่ได้เลยนะคะเราซื้อไม่ได้ไม่สามารถสั่งซื้อได้นะคะเพราะว่าอันนี้เขาจะมีให้รัฐบาลนะเขาจะมีบุคคลเนี่ยนะคะพี่น้องเรียกไปฉีดนะคะเขาจำกัดเขาบังคับนะคะเพราะว่ามันไม่มีเอ็กซ์ตร้านะคะพี่น้องถ้ามีเอ็กซ์ตร้าเนี่ย เราสามารถจะสั่งให้ญาติพี่น้องเราไปฉีดได้ใช่ไหมแต่พูดถึงถ้าอยู่ในเมืองไทยน่ะมันส่งเราอยู่เมืองนอกเราส่งไปเมืองไทยก็ไม่ได้หรอกนะเพราะว่ามันเจอความร้อนน่ะนะคะพี่น้องมันกว่าจะส่งไปก็อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์พอดี วัคซีนก็ตาย นะคะเพราะว่าเราถ้าเราไม่ผ่านอะไรการที่นะฮะดูแลวัคซีนดีๆมันเป็นไปไม่ได้ค่ะพี่น้องนะคะเลิกคิดได้เลยที่ว่า หาซื้อวัคซีนต่างประเทศอะวัคซีนพอซื้อมาปั๊บเขาก็ต้องฉีดเลยนะคะพอเขาผลิตออกมาปั๊บเนี่ยเขาก็นะมีจำกัดเขาไม่ได้ แต่ละประเทศก็ต้องการวัคซีนดังนั้นนะคะ ประเทศใดมีเงินนะพี่น้องสามารถซื้อวัคซีนก็ ดีๆนะคะราคาแพงที่นี้เขาบอกว่าวัคซีนเนี่ยอย่างไฟเซอร์ของป้าเนี่ยนะคะไม่แน่อาจจะได้ฉีดอีกก็ได้หรือไม่แน่อาจจะไม่นี่มันเป็นการทดลองนะคะพี่น้องมัน2 เข็มแล้วว่า บางคนก็ฉีดมาแล้วก็ไม่มีปัญหานะคะก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันเอาไม่อยู่จริงไม่แน่อาจจะมีอีกรอบก็ได้นะคะอันนี้ยังไม่แน่ใจ บางคนบางอื่นยี่ห้ออื่นนะฉีดเข็มเดียวนะพี่น้องก็ดู
In het Engels.
นะคะอย่างของป้า2 เข็มก็โอเคแล้วค่ะ
3 jaar de inwoner van Londen.
ฉีด 2 ครั้งเราก็ลองดูว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ
Somerset en vooral Chelsea verlaten.
ป้าก็เลย วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะพี่น้องก็เลยมาคุยกันเหนื่อยตาจะหลับแล้วค่ะเพราะพรุ่งนี้ก็ ทำงานนะคะว่าจะไลฟ์สดคงไม่ไหว
Sterling laat zich even bijpraten.
นะคะเพราะว่ามันฤทธิ์ยามันออกมันรู้สึกว่ามันจะ ง่วงจะนอน
Zien ook wel dat Insigne naar binnen komt.
ตลอด เมื่อวานเห็นไหมพยายามเมื่อวานมีแรง เยอะมากเลย
Daar wel wat ruimte ligt.
พอไลฟ์สดลงมา ปั๊บโอ้โหสลบสไลเลยพี่น้อง
Naast Phillips, naast Rice die met
แทบไม่มีเรี่ยวมีแรงแต่ก็ต้อง ฝืนตัวเองออกไปเดิน
Verratti, Barella en Jorginho bezig zijn.
นะคะไปช้อปปิ้งไปซื้อของเพราะว่ามัน ป้าหยุดวัน
Sterling kan daar niet anders komen.
อาทิตย์วันเดียวไงแล้วช้อปปิ้งมันก็ปิดด้วยเปิดเป็นบาง
Door op Harry Kane. Daar is Sterling en Mason Mount erin.
ร้านอย่างเงี้ย นะ ก็ถึงบอกเนี่ยทำอะไรก็
Bonucci gevolgd.
ไม่ค่อยสะดวกวันหยุดป้าไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะก็ว่างก็ว่าจะมาไลฟ์สด
Trippier even de bal in check.
ไลฟ์ สดวันนี้คงไม่มาไม่ทันมันดึกก็เลยบอกว่าเอามาอัดคลิปให้ช่องเสาหกดูทักทายกันคิดถึงกันนะคะ พี่น้องนะ
Kevin Chiellini, toch knap
เดี๋ยวป้าก็จะ มีข่าวอะไรก็เดี๋ยวเข้ามาเล่านะป้าก็เลยคิดว่าจะพูดเรื่องหนึ่งของ
van Harry Kane. Het is een beetje alsof de Engelsen ook met een valse 9 spelen.
เรื่อง กะเพรานะคะ พี่น้อง ป้าจะมาวิเคราะห์สักหน่อย เป็นกลาง
Dan is hij een absolute nummer 9,
ป้ามานั่งดู คลิปเขาย้อนหลังแล้วดูว่า
Harry Kane.
มันก็มีทั้งผิดทั้งถูกทั้งอะไรแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นการ วิเคราะห์กันได้นะคะ
Waar Luis Enrique Morata niet rijp afzet.
เพราะว่า ไม่อยากจะพูดไปเพราะพูดก็หาว่าเข้า ข้างคนนั้นเข้า
En dan de aandacht van Chiellini en Bonucci te ontsnappen, doet Kane dat
ข้างคนนี้ ป้าก็แค่วิเคราะห์ป้ามา ดู คลิปวิดีโอย้อนหลังของเขาว่า
op zeer natuurlijke wijze wel.
บางอย่างเขาก็มีเหตุผลนะบางอย่างแต่ละคนก็มีเหตุผลไม่เหมือนกัน
Emerson, opstartje.
นะคะเดี๋ยวยังว่าแหละเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันป้าก็จะอธิบายในไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้องติดตามกันนะคะวันนี้ป้าขอมาทักทายก่อนนอนนะคะพี่น้องป้าจะหลับแล้วค่ะเจ็บคอด้วย
Chiesa, kijk, Rice, lijkt
ใช้เสียง เยอะ วันนี้ไปในเมืองถอด สร้อยถอดอะไรออกหมดเลยนะเพราะ
regelmatig Chiesa.
ว่าคนมันเงียบคนแทบจะ
Rukte zich voorbij.
ไม่มีอะไร
Federico Chiesa met links.
เลย คนพอเดินไปคนก็มอง เพราะว่าช่วงนี้คนดำคนอะไรก็เยอะนะคะพี่น้อง
Plumskerend schot en Pickford. Maar die was daar niet bij geweest.
เห็นมันมองขนาดนั่งบนรถเมล์นะฮะมันได้จะปลอดภัยอ่ะมันไม่ปลอดภัยแล้วนะเดี๋ยว
Die wel.
นี้นะใส่ทองใส่อะไรลำบากถ้าหน้า
Declan Rice, zo'n snelle kans gehad.
หนาวไม่เป็นไรเพราะเราใส่เสื้อยอดผ้าพันคอแต่หน้าร้อนเนี่ย
Chiesa met zo'n mini-spanning. Komt zich hier voor de tweede keer vrij, is echt weg.
อันตรายป้าเลยต้อง ถอดออกเลยนะฮะ
En dan met die linker.
โอ้ย ยังไหวอยู่พี่น้องเอ้ยมึน
Halve meter naast.
อันน่ะเก็บเงินซ่อนเสียงไว้เสียงอันน่ะผัวหลายจนลืม
Zag
ว่าเจ้าของมีเงิน <laughs> เงียบยังว่าอยู่ห้วยกูว่าไปกินมากูฝันดีแท้ว่าซั่น
Opflakkering van Lazio.
คือฝันดีแท้ว่าจะเฮ็ดฝันอิหยังว่าซั่นพอนั่งคนนั่นคนไปคนมาปั๊บป๊าดไปพ้อเงินอยู่ปึกหนึ่ง
Daar gaat Maguire.
<laughs> ป้าโตปานว่ากูได้โชคลาภตัวนี้แหมบ่ถูกหวยพี่น้อง
Eén doelpoging.
บางหันนะซื้อหวยมันออกตัวเก่าอีกแล้วซื้อ 14มันออก13คือเก่าเลขเขาบอกว่าเลข13นี่มันบ่เฮงโอ้มันคือออกดูแท้ออกสองออกของสองที่ก็ซ้ำกันเลยแหมเพราะป้าซื้ออะไรมันเลขถูก
Zo. Olivier. Maguire mag blijven nemen.
ไงพี่น้อง 14นะป้าน่าจะลดได้เนาะค่ะเนาะป้าก็คิดว่ามันจะบ่ออกซ้ำนะ
Shaw. Is toch weg bij Chiesa.
ฝันเห็น14ป้าก็เลยซื้อ
De voorzet.
น้องเขาก็ยังเสียดายโอ้ คุณแม่เฉียด
De hand van Mason Mount.
ทุกครั้งเลยเนาะว่าซั่นนั่นแหละค่ะเอาก็ว่างั้นไปได้โชคลาภว่าทางหนึ่งก็ได้อีกมา ทราบ
Dan de lange bal.
โชคลาภอีกทางหนึ่งมา
Door Luke Shaw.
ว่ากันไปละค่ะพี่น้องนะคะ อ่ะ
Door de benen van Di Lorenzo.
นอนหลับฝันดีนะคะพี่น้องเด้อป้าตาสิหลับแล้วค่ะ
Weggewerkt Emerson.
เมื่อยหลายหลายนะคะเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ เออ เอา